มาดูเรื่องเศรษฐกิจกันนิดหน่อยนะครับก่อนที่จะไปเคารพธงชาติยังพอมีเวลาไอ้มาตรการช่วย
ค่ะ
ผู้มีรายได้น้อยนะครับเรื่องค่าไฟค่าแก๊สซึ่งก่อนหน้านู้นคุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีชาวออกมาพูดแล้วก็ ยังไม่ได้เข้าครม.สักทีหนึ่ง
มันเป็นมติของกบง
กบง.
ค่ะแล้วก็หวังว่าวันรุ่งขึ้นจะเข้ามติครม.แต่ว่าจะเข้าครม.เนี่ยนะคะแต่ว่าก็ยังไม่เข้าล่าสุดวันนี้วันอังคารนะคะจะมีการประชุมครม.ก็ต้องติดตามนะคะว่าพลังงานจะชงเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมครม.หรือไม่นะคะซึ่งก็แนวโน้มก็คือน่าจะเข้าวันที่เอ่อสิบสาม
นะ ครับ สิบสาม
กันยานะคะไม่ใช่สัปดาห์นี้นะคะเป็นสัปดาห์หน้าค่ะคุณกุลิศสมบัติสิริ
ฮะ สัปดาห์หน้า
ปลัดกระทรวงปลัดกระทรวงพลังงานนะคะบอกว่าจะมีการนำเอามติของที่ประชุมกบง.เข้าสู่ที่ประชุมของคณะรัฐมนตรีในวันที่ สิบสาม กันยายนนี้ค่ะเพื่อเร่งช่วยเหลือด้านค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชนนะคะทั้งเรื่องของค่าไฟฟ้าทั้งเรื่องของค่าแก๊สหุงต้มด้วยนะคะโดยอย่างค่าไฟฟ้านะคะ เอ่อเขาจะเพิ่มขยายกลุ่มที่ใช้ไฟบ้านเนี่ยไม่เกินห้าร้อยหน่วยต่อเดือนคือตอนแรกเขาจะให้เฉพาะกลุ่มที่ใช้ไฟไม่เกินสามร้อยหน่วยต่อเดือนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มเปราะบางนะคะแต่มติล่าสุดเนี่ยเขาจะให้ผู้ที่ใช้ไฟฟ้าระหว่างสามร้อยหนึ่งถึงห้าร้อยหน่วยต่อเดือนด้วยโดยจะให้ส่วนลดการเพิ่มขึ้นของค่า เอฟ ที เดือนกันยายนถึงธันวาคมแบบขั้นบันได สิบห้าถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งการขยายมาตรการช่วยเหลือเพิ่มเติมตรงนี้เนี่ยจะทำให้ครอบคลุมผู้ใช้ไฟประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะหรือว่าคิดเป็น แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านอยู่อาศัยส่วนค่าแก๊สหุงต้มนะคะที่ใช้ในครัวเรือนนะคะก็จะขยายเวลาการให้ส่วนลดสำหรับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะจาก สี่สิบห้า บาทต่อคนต่อสามเดือนเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบห้า บาทต่อคนต่อสามเดือนรวมเป็น หนึ่งร้อย บาทต่อคนต่อสามเดือนค่ะแล้วเดิมสิ้นสุดโครงการกันยายนนี้ก็จะต่อให้อีกสามเดือนนะคะโดยในส่วนที่เพิ่มขึ้นมา ห้าสิบห้า บาทต่อคนต่อสามเดือนนั้นคาดว่าจะใช้ได้ในช่วงปลายเดือนตุลาคมนี้โดยกระทรวงพลังงานจะแจ้งกำหนดที่แน่นอนเมื่อได้รับงบกลางปี หกหก แล้วต่อไปค่ะ
ครับ